ในวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ คุณลุงวัย 74 ปีชาวสิงคโปร์นะครับสูญเงินเกษียณที่เก็บมาทั้งชีวิตเกือบ 2 ล้านนะครับ เพราะกดสั่งเป็ดปักกิ่งครับ วันนั้นนะครับเขาวางแผนจะทานมื้อเย็นกับครอบครัวนะครับ เลยอยากจะสั่งเป็ดปักกิ่งมาให้หลานชายนะครับ เพราะว่าหลานชายชอบนะครับ เลยกดสั่งมา ระหว่างที่นั่งเล่น Facebook อยู่นะครับ ก็ไปเจอโฆษณาเป็ดปักกิ่งอันนึงนะครับ น้ำหนักประมาณ 1.5 กิโลกรัม ราคาประมาณ 700 บาท รวมส่งแล้วเอ้ยรู้สึกสนใจราคาดีมากดีลดีมากนะครับ พอคลิกโฆษณาปุ๊บ โจรก็ติดต่อไปเลยครับ ผ่าน WhatsApp ว่าให้โหลดแอปอันนึงนะครับ ชื่อว่า Grab and Go นะครับ หลังจากนั้นก็บอกว่าก่อนจะสั่งเนี่ยต้องโอนเงินเข้ามาก่อน 5 เหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ 135 บาท เพื่อเป็นค่ามัดจำนะครับ ผ่านระบบ PayNow ระบบโอนเงินของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับที่จริงคุณลุงก็เริ่มเอะใจนะครับ สงสัยว่าโจรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่โจรก็บอกว่าใครจะมาโกงเงินแค่ 135 บาทไม่มีหรอกนะครับ คุณลุงก็เชื่อนะครับ หลังจากโอนเงินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่กี่นาทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหน้าจอก็ดับนะครับ แล้วก็เครื่องก็ reboot หลายครั้งตลอด 30 นาทีต่อมา ตอนนี้ครับภรรยาเริ่มเห็นแล้ว